ทีนี้เรามาชิมกันเลย อืม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำก๋วยจั๊บน้ำข้นสูตรโบราณค่ะ สูตรนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปทำขายจริงๆเลยนะคะ น้ำซุปเข้มข้น หอมมันแต่ไม่หวานเกินไป ถูกใจทุกเพศทุกวัยอย่างแน่นอนค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกก็จะมีไส้หมูครับ เล้งครับ ตัวนี้เราจะทำเป็นน้ำซุปนะ เลือดหมูครับ ตับหมูครับ เส้นก๋วยจั๊บ เครื่องก๋วยจั๊บ ซีอิ๊วดำ ซอสฝาเขียว สำหรับตัวซอสฝาเขียวเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งเอาไว้ต้ม อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ปรุงนะครับ ซีอิ๊วขาวก็เหมือนกันครับ ส่วนหนึ่งเอาไว้ต้ม อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ปรุงเหมือนกันนะครับ เต้าหู้ขาวครับ แบบแผ่นนะ หรือจะเรียกว่าเต้าหู้แผ่นก็ได้นะครับ ผงพะโล้ ผงปรุงรส รากผักชีกับกระเทียม พริกไทยเม็ด เกลือ กระเทียมดองพร้อมน้ำกระเทียมดอง น้ำตาลมะพร้าว ขิง แป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลัง ไข่ไก่ วิธีการล้างก็คือให้เรานำตัวเล้งครับ มาล้างน้ำด้วยนะครับ เสร็จแล้วให้เรานำเกลือเอามาเทใส่ตัวเล้งได้เลยครับ แล้วก็ถูๆครับ เป็นการไล่กลิ่นคาวออกไปในตัวด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำเปล่าครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับสำหรับการล้างเล้งของเรานะครับ ต่อไปจะมาล้างเลือดหมูกันนะครับ หากระมังมานะครับ แล้วก็ล้างน้ำครับ อย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็เปิดน้ำใส่กระมังไว้ครับ เอาเลือดหมูของเราลงไปแช่นะครับ ใส่เกลือลงไปครับ แล้วก็ถูๆครับ ถูแบบเบาๆมือนะครับ ไม่ต้องออกแรงมากนะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกรอบนึงครับ ก็นำเลือดหมูของเราใส่กระมังพักไว้ก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นการล้างไส้นะครับ ก็ล้างให้สะอาดอย่างนี้เลยครับ ขยี้ขยี้นะครับ แล้วก็ทำการไล่น้ำออกมาครับ ตั้งแต่ด้านบนถึงด้านล่างเลยนะ ไล่อย่างนี้เลยนะครับ กรอกน้ำใส่ไปในลำไส้อย่างนี้ครับ ให้เราไล่แบบน้ำไหลผ่านไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าไส้ของเราจะสะอาดนะครับ หลังจากที่เราล้างภายในไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราใส่เกลือลงไปครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อันนี้จะเป็นการล้างคาวภายนอกนะครับ แล้วเราก็ล้างน้ำอีกรอบนึงครับ หลังจากที่เราล้างน้ำเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเทแป้งมันสำปะหลังลงไปเลยครับ เอากะว่าพอให้ท่วมเลยนะครับ คลุกเคล้าอีกทีหนึ่งครับ พอคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างคลุกเคล้าเราก็บีบไล่ๆด้วยนะครับ เป็นการล้างเมือกที่อยู่ภายในตัวลำไส้ออกด้วยนะครับ จนลักษณะเป็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการล้างครับ จะไม่ค่อยมีเมือกเมือกลื่นๆเหมือนตอนแรกที่เราซื้อมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ล้างไส้ภายในแบบผ่านน้ำอีกรอบหนึ่งครับ เป็นการล้างแป้งที่อาจจะติดค้างอยู่ในตัวลำไส้ได้นะครับ ต่อไปเราจะมาล้างตับกันนะครับ วิธีการคือล้างผ่านน้ำครับ ขยำขยำอย่างนี้ด้วยนะครับ จะเป็นการไล่เอาเลือดในตัวตับออกด้วยนะครับ แต่อย่าขยำแรงนะ เดี๋ยวตับเละนะ เสร็จแล้วให้เราใส่เกลือครับ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่จะเป็นการดับคาวตับนะ เสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าครับ ล้างไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะใสเลยนะครับ หลังจากที่เราล้างตับจนน้ำใสประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้เราซาวน้ำทิ้งครับ พอซาวน้ำทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่แป้งมันสำปะหลังลงไปครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ และเราก็จะหมักตับไว้อย่างนี้เป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วเรามาล้างน้ำออกอีกทีหนึ่งครับ ครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาต้มไส้กันนะครับ ให้เรานำขิงมาหักมาเป็นแง่งๆอย่างนี้ พอเราบุขิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นำขิงมาต้มครับ แล้วก็รอให้น้ำเดือดอีกแป๊บหนึ่งครับ หลังจากที่เราต้มขิงมาเป็นเวลาห้านาทีแล้วนะครับ ทีนี้ให้เรานำไส้ที่เราล้างไว้เรียบร้อยใส่ลงไปได้เลยครับ จะให้เราต้มไส้ให้สุกไปได้เลยนะครับ ระหว่างที่เรากำลังต้มไส้อยู่นะครับ เราก็จะทำการต้มไข่ไปด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวระหว่างที่เรากำลังต้มไส้กับต้มไข่อยู่นะครับ ให้เรายีแผ่นก๋วยจั๊บออกนะครับ ออกมาเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยนะ เสร็จแล้วมาพักไว้ก่อนครับ ไม่ให้มันติดเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดติดไปอย่างนี้เวลาเราไปต้มเนี่ย มันจะเกาะกันเป็นก้อนได้นะครับ แยกๆออกมาให้เป็นแผ่นๆได้เลยนะครับ หลังจากที่เรายีแผ่นก๋วยจั๊บออกมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็นำแผ่นตัวนี้นะครับ ไปผึ่งลมหรือไปตากแดดให้แห้งได้เลยนะครับพอเราต้มไส้จนสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราตักไส้ขึ้นมาใส่ถาดไว้ก่อนครับ นำไปพักไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวไข่ที่เราต้มไว้เมื่อกี้พร้อมกับไส้นะครับ มันก็สุกเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปปอกเปลือกได้เลยนะครับ
Okay.
ต่อไปเราจะมาต้มน้ำก๋วยจั๊บกันเลยนะครับนำน้ำร้อนเดือดๆเลยนะครับ มาตักใส่ในตัวเล้งของเราเอาให้ท่วมเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการลวกเล้งก่อนนะครับ ให้เราลวกเล้งทิ้งไว้ประมาณสามนาทีนะครับ พอเราลวกเล้งมาจนครบสามนาทีเรียบร้อยแล้วนะครับให้นำเล้งมาใส่ในหม้อน้ำร้อนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ไส้ที่เราต้มไว้เมื่อกี้ครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ อันนี้เราจะเป็นการต้มให้ไส้กับตัวเล้งของเรามีความนิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ต้มไปเลยครับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ และนี่ก็คือตับที่หมักทิ้งไว้นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาล้างตับให้สะอาดกันเลยนะครับ ให้เราล้างจนน้ำแป้งที่มันติดอยู่กับตัวตับออกให้หมดเลยนะครับ หรือล้างไปจนกว่าน้ำจะใสนะครับ และนี่ก็คือตับที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับ ตับที่เราล้างไว้เมื่อกี้นำลงไปลวกอย่างนี้ได้เลยนะครับ พอตับของเราสุกเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำมาน็อกน้ำเย็นอย่างนี้ได้เลยครับ นำตับของเรามาพักไว้ในกะละมังครับ เดี๋ยวเราจะมาเจียวกระเทียมรอกันเลยนะครับรอให้น้ำมันร้อนนิดนึงแล้วใส่กระเทียมสับของเราครับ แล้วเราก็เจียวไปเลยครับใช้ไฟกลางไปทางอ่อนในการเจียวนะครับเจียวให้เหลืองหอมเลยนะครับ นำใส่ถ้วยพักไว้เลยนะครับไม่ต้องให้เข้มมากกว่านี้นะครับมันจะไหม้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเต้าหู้เพื่อนำไปทอดต่อได้เลยนะครับถ้าเกิดก้อนมันใหญ่ไปแล้วก็ผ่าครึ่งได้ครับ หั่นเป็นเต่าได้เลยครับ ทีนี้ให้เรานำเต้าหู้ที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ครับมาทอดได้เลย เราก็ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าเต้าหู้ของเราจะเหลืองสวยเลยนะครับให้เราคอยเกลี่ยๆไว้ด้วยนะครับเต้าหู้ของเราจะได้ไม่ติดกันครับ นำไปพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยนะครับต่อไปเราจะมาโขลกสามเกลอกันเลยนะครับซึ่งสามเกลอก็จะมีกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยนะครับแล้วเราก็โขลกได้เลยครับ เราก็จะได้หน้าตาสามเกลอออกมาประมาณนี้เลยนะครับเสร็จแล้วนำสามเกลอที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ครับใส่กระทะลงไปผัดได้เลย พอสามเกลอของเราเริ่มสุกเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เราใส่ผงพะโล้ครับ ผัดให้เข้ากันได้เลยนะครับ นำไปพักใส่ถ้วยไว้ก่อนได้เลยครับหลังจากที่เราต้มน้ำก๋วยจั๊บมาเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับทีนี้ให้เรานำไส้ขึ้นมาใส่ถาดพักไว้ก่อนนะครับ นี่คือหน้าตาไส้ของเรานะครับ เสร็จแล้วให้เรานำสามเกลอที่เราผัดไว้เมื่อกี้มาใส่ในหม้อได้เลยครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ เต้าหู้ที่เราทอดไว้เมื่อกี้ นำลงไปต้มพร้อมกันได้เลยครับไข่ไก่ที่เราต้มไว้ใส่ลงไปได้เลยครับต่อไปให้เราใส่เครื่องพะโล้ครับ ตามด้วยกระเทียมดองและน้ำกระเทียมดองนะครับใส่ลงไปทั้งหัวอย่างนี้ได้เลยนะครับ และเราก็ต้มอย่างนี้ไปเรื่อยๆอีกประมาณสามสิบนาทีครับ ต่อไปเราจะมาต้มเลือดกันนะครับขนาดนี้แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะครับ ทีนี้ให้เรานำขิงที่เราบุบไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปในหม้อได้เลยตามด้วยเลือดที่เราทำการหั่นไว้เมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วใส่เกลือลงไปครับเพื่อที่จะให้เลือดของเรามีรสชาติมากขึ้นนะครับทีนี้เราก็นำไปตั้งไฟได้เลยครับหลังจากที่เราต้มเลือดจนสุกเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราตักขึ้นมาได้เลยครับเอาเฉพาะตัวเลือดอย่างเดียวนะหลังจากที่เราต้มมาเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็ให้เราตักตัวเต้าหู้ของเรากับไข่ของเรานะครับขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยครับ และนี่ก็คือเต้าหู้กับไข่ที่เราต้มในน้ำก๋วยจั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาปรุงรสชาติกันเลยนะครับให้เราใส่น้ำตาลมะพร้าวนะครับตามด้วยผงปรุงรสครับ เสร็จแล้วใส่ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียว แล้วเราก็ปรุงรสชาติตามใจชอบได้เลยนะครับถ้าเกิดใครชอบหวานก็สามารถเติมน้ำตาลลงไปได้นะครับทีนี้ก็รอให้น้ำก๋วยจั๊บของเราเดือดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้จะเป็น option เสริมนะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผงชูรสครับ แล้วทีนี้ก็ตั้งให้เดือดได้เลยครับ หลังจากที่เราตั้งน้ำจนเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เรานำเลือดที่เราต้มไว้มาใส่ครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะลวกเส้นให้เรานำแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันสำปะหลังนะครับมาผสมกันก่อนนะ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ คนให้เข้ากันนะครับ ผสมให้เข้ากันจนมีลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับวิธีการต้มเส้นก๋วยจั๊บนะครับอันดับแรกเส้นที่เราทำการคลี่ไว้แล้วก็ไปผึ่งลมจนมันแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราค่อยๆทยอยใส่ลงไปครับ อย่าใส่ไปทีเดียวเยอะๆนะครับเดี๋ยวมันจะติดกันเป็นก้อนนะ หลังจากที่เราไปผึ่งลมมาเรียบร้อยแล้วพอเรานำมาต้มมันจะม้วนตัวสวยอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้ให้เราใส่แป้งที่เราผสมน้ำมาครับ แล้วก็คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ก็ปิดแก๊สพร้อมกับแช่เส้นลงไปไว้ในนี้ได้เลยครับ และก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับก๋วยจั๊บของเราครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะเครื่องแน่นๆเลยครับ
ในส่วนของต้นทุนนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนรายละเอียดไว้ให้ข้างใต้คลิปแล้วกันนะ เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่านะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างค่ะ
เดี๋ยวอันดับแรกเราจะมาชิมน้ำก๋วยจั๊บกันก่อนเลยนะครับ อืม
ชิมมั่งชิมมั่ง
กลมกล่อมไม่หวานไปไม่เค็มไปนะครับ
อืม เออใช่ มันหอมแล้วก็เข้มข้นมากเลยนะ มันมันนัว มันกลมกล่อมนะคะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาชิมเส้นกันนะครับ
จิ้มมั่งจิ้มมั่ง
รสสัมผัสเวลาเราเคี้ยวอ่ะมันจะออกแบบยุ่นๆนะแบบ
อืมใช่ มันเด้งๆเนาะ เส้นไม่อืดนะ เส้นไม่แฉะ ที่สำคัญคือบางครั้งเวลาที่เราไปกินก๋วยจั๊บอะเส้นมันจะแบบเหมือนมีแป้งเหนียวๆเคลือบอยู่อะกินแล้วมันจะแหยะๆไม่ค่อยชอบ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งอันเนี้ยไม่เป็นแบบนั้นนะคะ ตัวเส้นเนี่ยเหนียวนุ่มเด้ง แล้วก็ไม่แฉะ ไม่มีแป้งๆเละๆแบบที่เราไม่ชอบกินอะอืม สูตรนี้รับประกันได้เลยนะคะ ว่าเพื่อนๆสามารถเอาไปทำขายได้จริงนะโดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยากจะทำขายตามแอปส่งอาหารนะคะ ก็สามารถทำสูตรนี้ได้เลยเนาะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้รูปสวยๆ เอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์ตามแอปส่งอาหารต่างๆ หรือแม้แต่โพสต์ขายใน Facebook ของเพื่อนๆเองก็ได้นะคะ เราอนุญาตให้เพื่อนๆเอารูปไปใช้ได้ฟรีเลยนะคะ ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพ ขอแค่อย่างเดียวคอมเมนต์บอกเราไว้ใต้รูปนิดนึงนะว่าขอนำรูปไปใช้เท่านี้ก็ได้แล้วล่ะค่ะ ส่วนใครอยากได้รูปนะคะ ก็ตามไปได้ที่แฟนเพจของเชฟแว่นค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ยี่ห้อเครื่องปรุง ก็ให้ตามไปได้ในกลุ่มของเชฟแว่นนะคะ
และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำเมนูอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ที่สำคัญตอนนี้เชฟแว่นได้เปิดคอร์สสอนทำอาหารหลายหลักสูตรเลยนะคะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ หมูปิ้งเตาถ่าน หมูปิ้งสามนุ่มบวกน้ำจิ้มสิบอย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือทั้งเนื้อแล้วก็หมู เร็วๆนี้จะมีคอร์สสเต็ก แล้วก็แซนด์วิชด้วยละค่ะ ใครสนใจอย่าลืมทักไปได้หาแอดมินที่ Facebook Fanpage นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ